พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันศุกร์ที่ 29 พฤศจิกายน สัปดาห์ที่ 34 เทศกาลธรรมดา บทอ่านจากหนังสือวิวรณ์บทที่ 20 ข้อ 1 ถึง 4 และข้อ 11 ถึงบทที่ 21 ข้อ 2 ข้าพเจ้ายอห์นเห็นทูตสวรรค์องค์หนึ่งลงมาจากสวรรค์ ถือกุญแจแห่งบาดาลและโซ่ใหญ่เส้นหนึ่ง เขาจับมังกรหรืองูดึกดำบรรพ์คือปีศาจและซาตาน แล้วล่ามมันไว้เป็นเวลา 1,000 ปี โยนมันลงไปในบาดาล ปิดกุญแจทางเข้าและประทับตราไว้ข้างบน เพื่อมิให้มันหลอกลวงนานาชาติให้หลงผิดได้อีก จนกว่าจะครบกำหนด 1,000 ปี หลังจากนั้นมันจะต้องถูกปล่อยออกมาชั่วระยะเวลาสั้นๆ ข้าพเจ้าเห็นบัลลังก์หลายองค์ และบรรดาผู้ที่นั่งอยู่บนบัลลังก์นั้นได้รับอำนาจที่จะพิพากษา ข้าพเจ้าเห็นวิญญาณของผู้ที่ถูกตัดศีรษะ เพราะคำพยานถึงพระเยซูเจ้าและเพราะพระวาจาของพระเจ้า ข้าพเจ้ายังเห็นผู้ที่ไม่ได้กราบนมัสการสัตว์ร้ายและรูปปั้นของมัน และไม่ยอมประทับตราไว้บนหน้าผากหรือที่มือ เขาเหล่านั้นกลับมีชีวิต และเข้าครองราชย์พร้อมกับพระคริสตเจ้าเป็นเวลา 1,000 ปี ข้าพเจ้าเห็นบัลลังก์ใหญ่สีขาว และเห็นพระองค์ผู้ประทับอยู่บนบัลลังก์ ท้องฟ้าและแผ่นดินสูญหายไปเฉพาะพระพักตร์พระองค์ แล้วข้าพเจ้าเห็นบรรดาผู้ตาย ทั้งผู้ใหญ่และผู้น้อยยืนอยู่หน้าพระบัลลังก์ หนังสือหลายม้วนถูกคลี่ออก หนังสืออีกม้วนหนึ่งคือม้วนหนังสือแห่งชีวิตก็ถูกคลี่ออกด้วย บรรดาผู้ตายถูกพิพากษา ตามข้อความที่บันทึกไว้ในหนังสือเหล่านั้นตามกิจการของเขา ทะเลคืนบรรดาผู้ตายที่อยู่ในทะเล ความตายและแดนผู้ตายก็คืนบรรดาผู้ตายที่อยู่ในแดนผู้ตาย ทุกคนถูกพิพากษาตามกิจการของตน ความตายและแดนผู้ตายถูกโยนลงไปในทะเลไฟ ทะเลไฟนี้คือความตายครั้งที่สอง ผู้ใดไม่มีชื่อบันทึกอยู่ในหนังสือแห่งชีวิตก็ถูกโยนลงในทะเลไฟ แล้วข้าพเจ้าเห็นฟ้าใหม่และแผ่นดินใหม่ เพราะฟ้าและแผ่นดินเดิมสูญหายไป ไม่มีทะเลอีกต่อไป ข้าพเจ้าเห็นนครศักดิ์สิทธิ์ คือนครเยรูซาเล็มใหม่ลงมาจากสวรรค์ลงมาจากพระเจ้า เตรียมพร้อมเหมือนกับเจ้าสาวที่แต่งตัวรอเจ้าบ่าว บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกาบทที่ 21 ข้อ 29 ถึง 33 เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสเป็นอุปมาให้บรรดาศิษย์ฟังว่า จงมองดูต้นมะเดื่อเทศและต้นไม้ทั้งหลายเถิด เมื่อมันแตกใบอ่อนท่านย่อมรู้ว่าฤดูร้อนใกล้เข้ามาแล้ว เช่นเดียวกัน เมื่อท่านเห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นก็จงรู้เถิดว่า พระอาณาจักรของพระเจ้าใกล้เข้ามาแล้ว เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า คนในชั่วอายุนี้จะไม่ล่วงลับไป ก่อนที่เหตุการณ์ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้น ฟ้าดินจะสูญสิ้นไป แต่วาจาของเราจะไม่สูญสิ้นไปเลย
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสัทธาและสันติสุขจากพระเจ้า พระบิดาของเราและจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ตัวบทของหนังสือวิวรณ์ที่เราอ่านกันวันนี้ เป็นเรื่องการสร้างใหม่ ในช่วงสุดท้ายของภาพนิมิต ยอห์นมองเห็นการต่อสู้ระหว่างงูดึกดำบรรพ์อันได้แก่ซาตานกับลูกแกะที่ถูกบูชา การต่อสู้จะจบลงแบบ happy ending นั่นก็คือชัยชนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าเหนือปีศาจซาตาน พระองค์จะนำชีวิตใหม่และความยินดีมาสู่ผู้ที่มีความเชื่อทุกคน เหตุการณ์เหล่านี้ทั้งหมดจะเกิดขึ้น ในนครขององค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งเป็นดินแดนของทุกคนที่ถูกตัดศีรษะ เพราะคำพยานถึงพระเยซูเจ้าและเพราะพระวาจาของพระองค์ รวมทั้งผู้ที่ไม่ได้กราบนมัสการสัตว์ร้ายและรูปปั้นของมัน จะได้รับชีวิตคืนมาและจะปกครองพร้อมกับพระคริสต์เจ้า นครนี้เป็นนครของความยินดี เป็นนครของชีวิตที่มีชัยชนะเหนือความตาย เป็นนครขององค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งคัดนครที่แตกต่างออกไป ตรงกลางของนครนี้มีบัลลังก์สีขาวตั้งอยู่ เหนือบัลลังก์นี้มีผู้ถือหนังสือแห่งชีวิตประทับนั่งอยู่ ภาพที่สง่างามแต่เรียบง่ายในเวลาเดียวกัน ทำให้เราเข้าใจว่าการเลือกและการกระทำของเรานั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงรับรู้ และได้รับการพิจารณาอย่างดีในพระปรีชาและพระทัยดีของพระองค์ ข้างๆหนังสือแห่งชีวิตมีทะเลไฟ ซึ่งหมายถึงความตายครั้งที่สอง ผู้ใดไม่มีชื่อบันทึกอยู่ในหนังสือแห่งชีวิต ก็ถูกโยนลงในทะเลไฟ แต่ภาพสุดท้ายเป็นภาพที่ให้ความบรรเทาใจ นั่นก็คือการสิ้นสุดของประวัติศาสตร์ ความตายจะไม่มีอำนาจเหนือผู้ที่ได้ติดตามลูกแกะผ่านเส้นทางแห่งปัสกา พวกเขาจะถูกรับเข้าสู่ความสนิทสัมพันธ์เป็นหนึ่งเดียวกันโดยสมบูรณ์กับองค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งมีนครเยรูซาเล็มสวรรค์เป็นสัญลักษณ์งดงาม เหมือนเจ้าสาวที่แต่งตัวไว้รอรับเจ้าบ่าว นครนี้จะเป็นนครศักดิ์สิทธิ์ ส่วนพระวรสารยังเป็นของนักบุญลูกา ในตอนสุดท้ายของโอวาทเกี่ยวกับวาระสุดท้าย พระเยซูเจ้าทรงตอบคำถามที่มีผู้ถามในตอนต้นว่า พระอาจารย์เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นเมื่อไร และมีเครื่องหมายใดบอกว่าเหตุการณ์นี้กำลังจะเกิดขึ้น พระองค์ทรงตอบคำถามนี้ด้วยอุปมาเรื่องต้นมะเดื่อ จุดประสงค์ก็คือต้องการให้ผู้ฟังเตรียมพร้อมไว้ เมื่อเหตุการณ์ทั้งปวงนี้เริ่มเกิดขึ้น ท่านทั้งหลายจงยืนตรง เงยหน้าขึ้นเถิด เพราะในไม่ช้าท่านจะได้รับการปลดปล่อยเป็นอิสระแล้ว นอกจากต้นมะเดื่อแล้วลูกายังพูดถึงต้นไม้อื่นด้วย ดังตัวบทที่ว่า จงมองดูต้นมะเดื่อและต้นไม้ทั้งหลายเถิด ความหมายก็คือ ลูกาปรารถนาให้บุคคลที่อยู่นอกปาเลสไตน์เข้าใจอุปมาเรื่องนี้ด้วย แต่ทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่า จะต้องประยุกต์ความเป็นจริงแห่งอาณาจักรขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้สอดคล้องกับฤดูกาล ลูกาเพียงแต่ตั้งใจยืนยันว่า เมื่อเครื่องหมายที่ได้ถูกกล่าวมาตั้งแต่ต้นเป็นความจริง จะมีการแสดงให้เห็นอย่างเต็มที่ถึงพลังอำนาจขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่ช่วยให้รอดพ้น อันที่จริงเราทราบดีอยู่แล้วว่า สำหรับลูกาอาณาจักรขององค์พระผู้เป็นเจ้าปรากฏอยู่ท่ามกลางเราแล้ว ดังนั้นตรงนี้ท่านตั้งใจที่จะแสดงไม่ใช่จุดเริ่มต้นของพระศาสนจักร แต่ท่านหมายถึงการแผ่ขยายของพระอาณาจักรขององค์พระผู้เป็นเจ้าไปจนถึงช่วงสุดท้าย ความรอดของพวกท่านอยู่ใกล้แล้วเหมือนกับจะพูดว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นผู้ช่วยให้รอดพ้น และพันธกิจที่พระองค์ได้รับมอบหมายให้กระทำกำลังจะบรรลุผลสมบูรณ์ ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่าน และพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเถิดอาเมน